อย่าลืม Happy Birthday คุณแป๊ะ จ้า
กินยังไงให้หน้าเลอะ
ใช่
แต่ย่าจะกินไม่ให้หน้าเลอะ
อ่ะ ทำไมครับ
เรากำลังจะเชอเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใครนะ คุณแป๊ดค่ะ
ใช่ค่ะเขายังไม่ถ่ายหรือเปล่า
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้รออะไรกันครับ
ตอนนี้รอเอ่มคุณสเปซเขากำลังมานะครับ
คุณสเปซเป็นแม่ใครครับ
แม่ของผมเองนะชายกายนะ
ในชีวิตจริงนะ
ใช่ครับ
เราแกล้งหลอกเขาว่าอะไรครับ
เออเราจะแกล้งหลอกว่า
ลืมของลืมของ
ใช่ค่ะ ลืมของทำฉากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพิมพ์ กับย่าไปวางที่โต๊ะนู้นก่อนอ่ารอรอบหนึ่งถ่ายจะจบในนี้ถ่ายถ่ายเบื้องหลังเราจะเก็บไว้ลงช่องบ้าง
อ๋อ
ไปไปหนึ่ง
มาป๋ามา มาจะได้จบจบมา อ่ะสามสองหนึ่งอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ
ผิด อย่าลืม Happy Birthday คุณแป๊ะ จ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลย ขอบคุณอาใหม่ ขอบคุณอาติ๊กนะคะ มีเค้กวันเกิดด้วย
เป็นแม่ของ
เป็นแม่
ของกาย
ของน้องกายนะคะ
อืม รับบทเป็นคนใช้ของ
คุณนายทอง
คุณนายทอง
คุณหนูปุ๊กกี้เหรอ
อันนี้คือทีมงานของช่อง ตินตินแอนเดอะแก๊ง ให้ย่าอวยพรก่อน
ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข คิดอะไรทำอะไรสมปรารถนา พบสิ่งที่ดีๆ ลูกก็ขอให้เป็นคนดี และรักทุกคนในครอบครัวนะจ๊ะ
สาธุ
ขอรับพรค่ะ
โอเคแม่ ขอให้พรนะ
ไหนแม่บทลุงดิ เออ
แม่ให้พรนะ แม่ครับเดี๋ยวหนูให้พรนะแม่นะไม่ใช่แม่เคให้พร อ่ะอ่ะอ่ะให้พรแม่
ขอให้มีความสุขความเจริญทำอะไรสมปรารถนา ขอให้มีเงินมีทองไหลเข้ามาเทมานะ
สาธุ
อีกอย่างอย่าพึ่ง
เดี๋ยวไอ้พี่อีกพี่
ขอให้อายุยืนยาว
Happy birthday to you
อ่ะย่างงงไหมครับเมื่อกี้
งงอยู่ดีให้มาดูตู้เป็ด เป็ดอะไรป่านนี้
เขาถ่ายกันเสร็จแล้วไงโด
แล้วย่าก็รีบก็หูตาแตกเลย
เซอร์ไพรส์ไหมครับวันนี้คุณ
โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ดีใจมากๆด้วยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะว่าคุณอาติ๊กคุณอาใหม่เตรียมไว้ให้เนี่ยค่ะ แล้วก็เด็กๆด้วย
ตอนแรกคิดว่าอะไรเมื่อกี้โทรไป
ตอนแรกคิดว่า เอาน้ำอัดลมค่ะมาถ่ายงาน แล้วก็รีบ
คิดว่าลืมลืมทำฉาก
ใช่
เด็กเซอร์ไพรส์นะเด็กเด็กก็งงรู้รู้มาก่อนไหมครับ
รู้รู้ค่ะ
อ่ารู้รู้
เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย ตอนแรกรู้ว่า เอ้าป๋าซื้อมาป๋าจะเอาไว้กินเลี้ยงกัน
นี่ที่เด็กๆยืนรอนี่ไม่ใช่อะไรนะรอกินเค้ก โอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
รอบรอบนี้เราจะเป็นเค้กแบบชิ้น
ๆกินง่ายนะกินง่าย
ใช่กินง่าย
คุณอ้วนน้ำลายไหลอยู่นะ โอ้อันนี้หน้าหน้าอะไรหน้าช็อป มีชื่อร้านด้วยเหรอ
มีชื่อร้านด้วยชื่อชื่อตามนี้เลยค่ะ
ชมเชย
ให้เค้กคุณย่านะคะ เป็นเค้กที่คุณย่าชอบค่ะ
challenge วันนี้คือกินไงให้หน้าเลอะ
เดี๋ยว
อ่าหยิบกินเลยครับ
กินยังไงให้หน้าเลอะ
ใช่
แต่ย่าจะกินไม่ให้หน้าเลอะ
อ่า อ่ะกินกินไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วอ่ะอันนี้ไงกินแบบหน้าไม่เลอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้เนี่ยฮะ ช่างกล้าจริง
ๆฟ้าเขียว ไฟทอง
กินยังไงให้หน้าเลอะ
ไม่รู้สิคะ
ดูการกินเค้กไงให้หน้าเลอะกินนะครับ
กินนะคะ
อืม โอ้ยน้าไปเลอะเลย
อืม
challenge กินเค้กกินไป
มืออะ
ไอ้ไม่มือมืออยู่นี่เอาเลย กินเลยค่ะ อืมสวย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 ๆคนขายขำอ่ะกินเลยจ้ะกินเลยจ้ะ มาใช้มาโอ้โหมาเกิดคุณแม่ได้ไง
อ่ะ
กินแล้ว
ดูผมต้องกินคิดแคทก่อน
อ่ะแม็กนึงอากินอ่ะกินเข้าไป
นี่คุณล้างมือยังเนี่ย
ล้างครับ
กินเค้กด้วยเนื้อเค้กอ่ะ
คุณต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ตัวจริง
ต้องการอย่างนี้
นี่ขาดหนึ่งคน โอ้โห โอเค
กำลังจะรอดอะ
อ่ะกินดีกินดีเราไม่แกล้งกันนะดิ ไม่ไม่เจ้าของวันเกิดเราจะไม่แกล้ง
อย่างนี้นี่
ให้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 เขากินดีๆอ่ะกินกินสวย
สวย
ๆก็วันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดทีมงานพวกเราก็สนุกมากวันนี้ขอตัวลาไปก่อน